ก็กราบสวัสดีทุกท่านและคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเลนครับ ก็วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปทำเผ่า วี สอง แล้วก็วิธีหาเผ่านะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาของเรานั้นยาวนานไปมากกว่านี้ เราก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ ก็สำหรับวิธีหาเผ่านะครับ ให้คุณผู้ชมตามมาเลยครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ก็คือจุดเกิดของเรา แล้วตรงนี้ก็คือตรงกลาง นี่ตรงกลาง ให้เราเดินมาตรงนี้ครับ นี่คนนี้ก็จะเป็นคนสุ่มเผ่านะครับ เวลาเราสุ่มเราต้องใช้ สองร้อยห้าสิบ เจมนะครับในการสุ่ม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกโอกาส drop นะครับ ว่าเผ่าอะไรมันจะออกกี่เปอร์เซ็นต์ ก็เผ่ามนุษย์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผ่าสกายเปีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผ่าฟิตแมน เผ่าฉลาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผ่ามิง เผ่ากระต่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทุกเผ่าก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลยแหละ ส่วนต่อไปสำหรับคนที่อยากได้เผ่า วี สอง นะครับ ก็ให้ตามผมมาเลยครับ ก็คือเราอ่ะต้องไปที่เกาะหิมะ เพื่อไปรับ quest ของคนคนหนึ่ง นี่ตรงนี้เกาะหิมะนะครับ ตามมาเลยครับ ทุกคนจะนั่งเรือหรือว่าจะใช้ผลอะไรบินมาได้ บินมาก็ได้นะครับ นี่พอเรามาถึงเกาะแล้วให้เรามาตรงต้นไม้ตรงนี้ครับ เราก็จะเจอกล้วยครับ ให้เรารับ quest กล้วย กล้วยก็จะให้เรามาตีมอนตัวนี้ครับ หนึ่งร้อยตัว พอเราตีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะได้ที่ อีโว เผ่ามาเลยครับ นี่ส่วนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นลูกแก้วกลมๆขาวๆแบบนี้ครับ นี่นี่ก็คือที่ อีโว เผ่า ก็ผมมี replay ตอนที่ผมนั่งตีอยู่ด้วยครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันนานแค่ไหนสำหรับคนที่แบบมานั่งตีในเลเวลแปดร้อยต่อไปถ้าเกิดเราได้ลูกแก้ว อีโว มาแล้วนะครับ ให้เรากดใช้เลยครับ นี่คุณต้องการจะ อีโว ไหม ก็กดไปเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ปีกมันไอ้นี่ยาวขึ้น ก็ถือว่าเป็นการ อีโว แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ว่าทุกเผ่าอะเวลา อีโว เสร็จอะความสามารถมันมีอะไรบ้าง เริ่มจากเผ่าสกายเปียก่อน เผ่าสกายเปียเวลาเรา อีโว แล้วอะเราจะกระโดดสูงขึ้นครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็กระโดดเร็วมากเลยครับ แล้วมันจะมี skill ติดตัวด้วยครับ ทุกเผ่าก็มีเหมือนกันหมดเลยครับ ก็คือกดที นี่เห็นไหมครับ เผ่าสกายเปียเวลากดทีมันจะทำให้เรากระโดดเร็วขึ้น แล้วก็ฮิวเลือดเร็วขึ้นครับ อ่าหมดแล้ว <laughs> ก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะสุ่มเอาเผ่าต่อมาครับ นี่เผ่าฉลาม ส่วนเผ่าฉลามความสามารถก็คือ เวลาเราลงทะเลเราจะไม่มี damage ขึ้นครับ เห็นไหมครับ นี่ผมกินผลนะครับ เนี่ย ก็คือผมจะว่ายน้ำได้ครับ โดยที่ไม่เสียเลือด ส่วน skill ติดตัวก็เดี๋ยวผมไปตรงเจ้าทะเลก่อนนะครับ นี่ แล้วเวลาผมเวลาผมโดนเจ้าทะเลตีนะครับ มันจะไม่เกิด damage ครับ ดู แล้วผมกดที นี่ <laughs> โอ้เมื่อกี้โดน damage รอดูใหม่ รอดูใหม่นะครับ ไม่ไม่ไม่ตีผมล่ะ เฮ้ย แย่แล้ว เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดนิดนึงครับ ลองใหม่ ลองใหม่ ก็ อืม นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเรามารีก่อน เดี๋ยวเรามารีก่อน อยู่ <laughs> ใกล้ๆหน่อย อยู่ใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน อ่า พอ พอมารีเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะตี ตีใหม่นะครับ อ่า ผมกดทีเดียวเลย นี่ นี่ก็แย่แล้ว เอ้ย มัน <laughs> ทุกคนคือมันไม่ มันไม่ใช่ว่า ไม่ ไม่ใช่ว่าเราไม่โดน damage นะ เหมือน เหมือนผมจะพูดผิดก็คือ เราจะโดน damage ครึ่งหนึ่งหรือเปล่า หรือยังไง อัน อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดๆก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเผ่าสุดท้ายเลยนะครับ อ๋อ เผ่ามนุษย์ อ๋อ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คือเผ่ามนุษย์อ่ะ มันจะ อีโว ไม่ได้ มันจะมีแค่สามเผ่านี้ครับ ที่ อีโว ได้ครับ ก็คือเผ่ามนุษย์ดูกากไปเลย <laughs> นี่ได้เผ่ามิงมาแล้วนะครับ ก็ความสามารถของเผ่ามิงก็คือมันจะทำให้เราเดินเร็วขึ้น แดชเร็วขึ้น แล้วเวลากด skill ติดตัวนี่ เราจะ dash เร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นแบบเร็วมากๆเลยทุกคน เห็นไหม ง้อก็เร็ว ก็สำหรับสามเผ่านี้ เอ้ยสี่เผ่านี้ ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่อยากตีเจ้าทะเลอ่ะ ใช้เผ่า Fishman จะดีกว่า ส่วนคนที่อยากจะฟาร์มแบบ เอ้ย ฟาร์มแบบเร็วๆก็ใช้เผ่ามิงนะครับ ส่วนอีกสองเผ่าก็แล้วแต่คนจะชอบครับ แต่ว่าที่ผมชอบคือที่ผมชอบสุดคือเผ่ามิงแล้วครับ เพราะว่ามันเวลาตีมอนแล้วมันเร็วดีครับ เนี่ยมันวิ่งไปต่อยเร็ว ปุ๊บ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 อะไรอย่างนี้ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดผมอะพูดในข้อมูลผิดพลาดอะไรหรืออะไรที่ผมพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่ผมจะสื่อ เออ นั่นแหละ <laughs> ก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบทีหลัง ก็วันนี้ไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย